I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้ InDesign กันต่อนะจ๊ะ วันนี้ก็ ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาลองจัดรูปเล่ม จัดหน้ากันดูนะครับว่าเพื่อนๆลองเอาไปดูเป็น เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ลองไปทำดูนะ ผมใช้ InDesign นะครับ อี พี ศูนย์ เกินไปแล้วนะครับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวลองนะครับทำให้ดูแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับ ก็โจทย์วันนี้ก็คือ อ่ะผมมีพวกข้อความตัวอย่างจากเว็บ ซ็อกเกอร์ซักนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาข่าวนี้นะครับ ข่าวนี้เลย ข่าวโมซาร่ากับ เควินเดอบรอยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองจัดหน้าดูนะครับ ก็ เดี๋ยวตอนแรกเราจะเริ่มจัดแบบคอลัมน์เดียวง่ายๆนะครับอ่ะโอเค กลับมาก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเลือก ตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับ พอเปิดมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถ ตั้งได้นะ เลือกตั้งค่าหน้ากระดาษได้นะครับ เลือกไซส์เลือกอะไรได้เลยนะครับ กดตรงนี้เนาะมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ตั้งไซส์ได้เลยนะครับ นี่ ลองเลือกได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาเป็น เอ สี่ แล้วกันนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวค่าอื่นๆ เดี๋ยวไปลองตั้งด้านใน จริงๆจะตั้งตรงนี้ก็ได้นะ ตั้งด้านในแล้วดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับ ปุ๊บปุ๊บ เอา เอ สี่ นะจ๊ะ เอ สี่ มาแล้วนะครับ เอ สี่ เห็นไหม ทีนี้นะฮะก็ เดี๋ยวผมก๊อปรูป ก๊อปรูปมาก่อน ผมก็ลากมาวางนะครับ แล้วก็ข้อความนะครับ ผมก๊อปไปแล้ว เตรียมก๊อปไปแล้วปึ๊บ คอนโทรล ซี เรียบร้อย ทีนี้ ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะเอาข้อความมาวางก่อน กับรูปมาวางก่อนเลย อ่า นี่ เราคลิกที่ข้อความตรงนี้นะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับ ตัว T นะครับ แตะหนึ่งทีนะครับ ปึ๊บ แตะหนึ่งทีก่อนนะครับ แล้วก็ อ่าหรือว่าหรือว่าจะดึงแบบแบบนี้ก็ได้นะ จะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็วาง อ่าทีนี้ ตัวหนังสือเนี่ย อันนี้คือที่เราแตะไว้เมื่อกี้ แต่เราไม่ได้ไม่ได้วางใช่ไหม มันก็ยังเป็นกรอบอยู่นะครับ ลบทิ้ง อ่าอันนี้ฟอนต์อะไรไม่รู้ใช่ป่ะ แล้วก็ Ctrl A นะครับ หรือว่าปาด ปาดทั้งหมดก็ได้ ถ้า Ctrl A มันก็จะเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ ด้านบนเห็นไหม มีพวกตัวเลือกอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกฟอนต์ที่มันเป็นภาษาไทย ที่เพื่อนๆมี อ่าผมเอาไอ้ฟอนต์ สารบัญดูสิ ปึ๊บ แล้วก็เลือกตัวหนังสือหน่อยใหญ่ๆหน่อย ตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือ ปึ๊บ เห็นไหม เริ่มใหญ่แล้วไหมครับ นี่เลย เรามาอ่านกันดูสิ แผนการกว้านซื้อเหล่านักเตะพรีเมียร์ลีก อ่า เห็นไหม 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 เอาละทีนี้เอารูปมา ดึงรูปมา รูปมาดึงมาได้เลยครับ ดึงมาได้เลยง่ายดีนะครับ แล้วก็ลากนะครับ ลากปุ๊บ เห็นไหมรูปมาแล้วนะครับ ไอ้เส้นตรงนี้มันจะมีอยู่เป็นไกด์นะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ พอเวลาเราทำเซฟไฟล์ออกมาจริงๆเนี่ย มันก็ยังอยู่ ไอ้มันก็ไม่อยู่นะครับเนี่ย เรากด W W นะครับ มันก็จะ preview แบบจริงๆนะครับ ก็คือมันจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ กด W นะครับ หรือว่า W ปุ๊บ ก็จะเห็นแบบเส้นไกด์นะครับ เส้นไกด์ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวขอปรับตัวหนังสือให้มันแบบใหญ่กว่านี้ก่อนนะ เพื่อนๆจะได้เห็น เอาสัก สามสิบ โอ้ใหญ่ไป ยี่สิบสี่แล้วกัน อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยเขาสามารถวางให้แบบเต็มๆได้นะครับ อันนี้คอลัมน์เดียวง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบใช้คีย์บอร์ดช่วยนะครับ backspace อย่างเงี้ย backspace ไปนะครับ ช่องไฟมันเยอะเกินนะครับ ก็ back มาฮะ back มานะครับ เนี่ยข้อความยังเหลืออีกบานเลยครับ เห็นไหม ทีนี้ก็วางไม่พอแล้ว อาจจะต้องแบบ ลดสักยี่สิบไหมล่ะ ฟอนต์นะครับ นะ อันนี้เออ นี่ก็พอได้แล้ว ยี่สิบ ปึ๊บ อ่า นะครับ แต่จริงๆมันต้องมีโปรยหัวใช่ไหมล่ะ นะครับ ขาตรงนี้เราสามารถที่จะดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ สังเกตว่าถ้าสมมติเราหดขาแบบนี้นะครับ ข้อความนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้สีแดงๆก็คือมันจะบอกว่าข้อความมันยังมีต่ออยู่นะนะครับ เราสามารถจิ้มตรงนี้จึ๊ก จึ๊ก มันก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆก็เอาไปวางตรงอื่นได้ไหมครับ อ่า ถ้าแตะตรงนี้ลบปุ๊บ มันก็จะกลับมาอยู่ตรงนี้ อ่า แต่ถ้าลบหมดเลย หายหมดเลยนะครับ ลบหมดเลยไม่ได้ ก็ต้อง back กลับมา Ctrl Z นะครับ แหมชำนาญจริงๆเชียวนะครับ อ่ะทีนี้มาลองเลือกตั้งค่ากระดาษดูก่อนนะครับ สมมุติว่านะเพื่อนๆสามารถไปตั้งค่าหน้ากระดาษได้ที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Document Setup นะครับ Document Setup นะครับ อ่ะแล้วก็ หรือว่าคีย์ลัดอยู่ตรงนี้ครับ Control Alternate P นะครับ อ่ะมาแล้วเพื่อนๆสามารถเซตค่าได้ อันนี้อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วก็คือสามารถเปลี่ยนไซส์ได้นะครับ จากตรงนี้ เปลี่ยนไซส์นะครับ พิมพ์ได้นะครับ เลือกแนวตั้งแนวนอนได้ไหมครับ กระดาษมันก็จะเปลี่ยนนะครับ เอาแนวตั้งนะครับ แล้วก็ อ่า margin ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือขอบด้านบนเห็นไหมครับ ด้านบนด้านล่างเห็นไหมฮะ หดเข้ามาหดเข้ามาเพื่อเป็นไกด์ สมมุติว่าเราไม่อยากให้มันแบบ ช่องไฟมันห่างเกินไป หรือว่าอยากให้ข้างบนมันโล่งเกินไปก็สามารถปรับตรงนี้ได้ มันก็คือขอบ ข้างในนะครับ อ่า งงไหมเนี่ย ไม่งงเนาะ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ออกปุ๊บ มันก็จะปรับได้ทีละอันนะครับ เมื่อกี้คือปรับอันนึงมันลงหมดใช่ไหม สมมุติเราเอาด้านบนสูงหน่อย เนี่ยเหลือข้างบนกว้างๆ อาจจะเอาตรงหนังสือออกก่อน ว่ามันออกไม่ได้ มันต้อง cancel ไปก่อน ไม่เป็นไร เนี่ยซ้ายอาจจะต้องเยอะหน่อย เพราะว่า ถ้าเป็นสันกาวด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมันต้องเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเข้าเล่มมันก็จะกินมือพื้นที่นะครับ เห็นไหม แล้วก็ ตัวเบส ตัวบีดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัดตก หลายคนงงว่าตัดตกคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้พูดคร่าวๆก็คือ ขอบตรงนี้ครับ ขอบตรงนี้ ขอบข้างบนนะครับ ถ้า เดี๋ยวขอ cancel ก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมขอปรับตาม อ่ะ ใส่กรอบตามเลยเห็นไหม อ่า ทีนี้ก็ สวยงามนะครับ นี่ ลองกด ดับเบิลยู นะ เห็นไหม ก็จะสวยงามหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็สามารถ ตั้งค่าพวกตรงนี้ได้นะเนี่ย พวก อันนี้เป็นช่องไฟนะครับ ช่องไฟ อยากให้มันห่างอีกก็ได้ หรือว่าตั้งออโต้มันก็จะห่าง พอประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ตัวเอียงตัวหนา มันอยู่แล้วแต่ฟอนต์นะครับ ถ้าฟอนต์ไหนมีมันก็จะให้เราปรับได้นะครับ พวกนี้ สามารถเลือกเล่นได้ครับ ก็ เอียงซ้ายเอียงขวา ปรับขึ้นปรับลงนะครับ เนี่ย ไปทางซ้ายไปทางขวาเอียงนู่นเอียงนี่ลองปรับดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้สำคัญนะครับ เป็น ชิดหน้าชิดหลังอ่ะอย่างเงี้ย อันนี้เป็นชิดชิดซ้ายแต่ว่า ตรงข้างๆเนี่ย มันไม่เป็นระเบียบนะครับ ตรงนี้ชิดกลางนะครับ เห็นไหมชิดกลาง ตรงนี้ ชิดชิดชิดขวานะครับ อันนี้ก็ชิดขวานะครับ เอาชิดซ้ายขออภัย อันนี้ชิดซ้ายนะครับ แล้วก็อ่ะอย่างเงี้ย ชิดซ้ายแต่ว่าด้านข้างมันจะพอดีพอดีขอบนะครับ เห็นไหมพอดีขอบพอดีขอบไอตัว ช่องตรงนี้ของเราเห็นไหมครับเนี่ยเวลาเวลาดูเห็นไหมครับ มันก็จะพอดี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 นะครับ อย่างเงี้ย ดูง่ายนะครับ ดูง่ายแต่ว่าถ้าเป็นหนังสือพวกนี้มันน่าจะต้องมีแบบแท็บสักทีนึง เออมันจะได้สวยงามแบบ เว้นวรรคอะแท็บอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันอ่านง่ายนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม ประมาณเห็นไหมครับเออพอแบบ เว้นวรรคอะไรหน่อยมันก็มันก็พอที่จะอ่านแล้วมันสวยงามขึ้นมานะครับแต่อันนี้ฟอนต์อาจจะใหญ่ไป ทีนี้เรื่องของตัดตกนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากให้มันแบบ รูปมันใหญ่เนาะ ขยายกดตรงนี้ก็ได้ครับเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับมันก็ใหญ่เหมือนกัน ถ้าใหญ่มันใหญ่แบบ แบบพาดมาแบบเนี้ยนะครับ ให้มันกินพื้นที่มาแบบเนี้ย เห็นไหมกินพื้นที่มาแบบเนี้ย เดี๋ยวขอซูมอีก อ่ะประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอดูพรีวิวรูปจริงมันจะประมาณนี้เห็นไหม ทีนี้นะครับถ้าสมมุติรูปเราอะ รูปนี้มันดูไม่ออกต้องใหญ่กว่านี้ นะ อ่าสมมติ มาแบบนี้เลย มาแบบนี้เลยนี่นี่มาสมมุติเราเอาแบบนี้นะ แบบนี้นะ แล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรับฟอนต์หน่อยใหญ่ใหญ่ไป สิบหก โอเค แล้วเดี๋ยวขอปรับนี่อ่าอย่างนี้ แล้วนะครับเวลาเราดูพรีวิวปุ๊บ มันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าเห็นไหมครับว่าส่วนที่มันขาดคือ มือนะครับมือของ The Boy มันขาดแล้ว ฮะ เพื่อนๆเห็นไหม เพราะว่าเวลา เวลาเขาเจียนะครับ เดี๋ยวขอลากเส้นเป็นสีให้เพื่อนๆดูจะได้ไม่งงนะครับ ปัญหาระดับชาติตอนผมเข้ามาทำงานใหม่ๆก็งงว่า ตัดตกคืออะไรวะ <laughs> นี่ครับเนี่ยเวลามันเจียนะครับมันจะกินเข้ามาประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะถูกตัดประมาณนี้ครับ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับมันแล้วแต่โรงพิมพ์ นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือเห็นไหมครับ พอเจียเข้ามานะครับมันจะโดนตัดไปอีกเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาเราดูในพรีวิวมันจะประมาณนี้ใช่ป่ะมือหายไปนิดนึงละแต่เวลาเรา เวลาเราแบบตัดจริงๆมามันอาจจะเข้าไปอีกนะครับ มันทำให้แบบรายละเอียดที่เราอาจจะเน้นแล้วมันหายไปอ่ะถ้าสมมติเป็นรูปอื่นนะครับ มันก็เลยเป็นปัญหานะครับอ่าเพราะฉะนั้น วิธีที่เขาจะนิยมใช้ก็คือเขาก็จะตั้งค่าหน้ากระดาษให้มันเห็นเส้น ด้านนอกด้วยนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Document Setup นะครับผมก็จะเปิดตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับไอตัวเบสเนี่ยแล้วก็ตั้งไป อ่า สัก ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็คือ สี่ มิลนะครับ เมื่อก่อนตั้งแต่ทำงานเขาบอกแค่ สาม มิล เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไง เอา สี่ ซะแล้วนะครับ โรงพิมพ์ที่ผมทำ มันก็จะมีเส้นด้านนอกโผล่มา ตรงนี้เห็นไหมครับ สีแดงๆเนี่ยเห็นไหมโผล่มาแล้ว นี่ครับ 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 โผล่มาแล้วเห็นไหม อันนี้คือเส้นตัดตกด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นไกด์ว่าเวลาเราวางรูปอ่ะ อ่า มันก็จะควรที่จะแบบไม่เกินนะ อะไรเงี้ย ให้เล็งให้ดีนะ ประมาณนี้ครับ เส้นด้านนอกนะครับ เส้นด้านนอกนะครับ เห็นปะ ประมาณนี้ครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เวลาตัดเขาก็จะกินมาด้านในด้วยนะครับ ทางที่ดีก็ ผมก็จะตั้งไกด์ด้านนอกแบบนี้ แล้วก็ด้านในด้วย ผมก็จะเอาเส้นแบบเนี้ย มาตั้งไว้ด้านในด้วยแบบเนี้ย อ่ะ สัก สามสี่ มิลอย่างเงี้ย ดึงเส้นนี้ดึงมาจากข้างบนเลยนะ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาได้เลยอย่างเงี้ย พอมันเป็นประมาณนี้ใช่ป่ะ เราเวลาเราวางรูปเราก็จะ อ๋อ รู้ว่า ถ้าเราวางประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ไอ้เส้นเนี้ย มันอาจจะถูกตัดเจียเข้ามานะครับ ก็ให้ดูเรื่องรายละเอียดรูปภาพให้ดี เนี่ยแหละ ใครที่ทำ เค ดี พี มันก็จะ มันก็จะถามเรื่อง เรื่องบีด เรื่องตัดตกเหมือนกันนะครับ โอเค เข้าใจใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็คือเส้นตัดตกด้านนอกด้านในระวังนะครับ เพราะฉะนั้นที่เขาทำกันก็คือเขาจะไม่ ไม่วางรูปแบบใหญ่เกินไปนะครับ เนี่ยเขาก็จะวางในกรอบ เซฟสุดๆก็วางในกรอบ ที่เราไอ้นี่ไว้นะครับ ถ้าจะ crop ก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ เนี่ย ไอตัว selection tool นะครับ เราก็สามารถแค่ดึงไอจุดตรงเนี้ยเข้ามามันก็จะเป็นการ crop แล้วครับ crop นะครับ crop แล้วก็คำสั่งข้าง ข้างล่างนะครับ อ่า ไอ้ direct เนี่ย เราก็จิ้มเข้ามา แล้วก็สามารถขยับได้ครับ ขยับได้เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม มันเป็นการขยับเฉพาะด้านในนะครับ ขอบมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเห็นไหมครับ ขยับรูปภาพ เพื่อนๆไม่งงเนาะ ค่อยๆทำนะครับเนี่ย ประมาณนี้ ข้อมูลนี้สอนจริงจังเลยนะครับ อ่ะ เนี่ย ถ้าแบบนี้ตัดตกไม่มีปัญหานะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไปใส่ลายนะครับ เอาสี เอาลายมาเพิ่มอย่าง ถ้าสีก็ นี่ครับ อ่า กรอบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเนี้ยกรอบสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ ก็ลากเลยแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็เลือกสีตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้สีเส้น อันนี้สีขอบ อ่ะ สมมติสีขอบเป็นสีแดงอย่างเงี้ย อ่ะ ลดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีนะครับ แล้วก็เอาไว้ด้านหลังก็คลิกขวานะครับ อ่า คลิกขวาแล้วก็ อ่า send to back นะครับ อ่า นี่ select แล้วก็นี่นะครับ เอาไว้ด้านหลัง อ้าว เดี๋ยวนะ ผิดอัน อ่านี่นี่ปุ๊บ ไปไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไปทีละอันเว้ย อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขอดู layer ก่อน อ่ะ โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ เนี่ย มันก็อยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวนะ Arrange back to front อ่า ได้ได้ได้ ไปตัวนี้ครับ Arrange ตัวนี้ครับ แล้วก็ send to back ปุ๊บ อ่า ผม ผมเลือกผิดอันขออภัย ก็ผมถนัดใช้คีย์ลัดก็ Control Control Shift แล้วก็บอใบไม้ลอลิงครับ บอใบไม้กับหรือไม่ก็ลอลิงนะครับ เอาข้างบนข้างล่างเนี่ย บอใบไม้หรือลอลิงนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยเห็นปะ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้เห็นไหมครับ อันนี้คือ basic เลย แต่ถ้าเราจะทำเป็นสองคอลัมน์ใช่ไหม สองคอลัมน์ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ Layout แล้วก็ตรงนี้ครับ Margin แล้วก็ and column ใช่ไหม ติ๊กเข้าไปแล้วก็เลือกตรงนี้เป็น number เป็นสอง แล้วก็อันนี้ปรับ ปรับได้ว่าตรงนี้จะให้ห่างเท่าไหร่นะครับ อ่า ห่างไหมอะไรเงี้ย ลองกดโอเคนะครับ แล้วเราก็จิ้มตรงนี้ หดเข้ามา หดขามาเหมือน Word นะ เห็นไหมครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ไอ้จุดแดงๆอย่างที่บอกจิ้ม มันก็จะมีอีกขาหนึ่ง แล้วก็ลากตรงนี้ อ่ะ ก็จะเป็นสองคอลัมน์ อาจจะแบบ หดเข้าหดออกหน่อย หดขาหน่อย อะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันสวยงาม นะครับ อาจจะซูมรูปให้มันใหญ่ๆ อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ เออ มันต้องมี head ผมลืม head เลย ขาด head เนาะ เวลาจิ้มก็ดูให้ดีว่าเราจิ้ม layer ไหนนะครับ มันจะมีเรื่องของการตั้งหน้ากระดาษนะครับ มีเรื่องของ เอ่อ เพจอีก กระดาษนะครับ โอ้โห มันเยอะ ไม่หมดนะครับ สอนไม่หมดวันนี้ก็ให้ลองเท่านี้พอ อ่ะ สมมติว่าเลือกตัว T นะครับ เลือกตัว T แล้วก็พิมพ์ จิ้มหนึ่งทีแล้วก็ Ctrl V เอา ปาดก่อนก็ได้ ปาดก่อนแล้วก็ V อ่า ผม ผมก๊อปผิดอันเอาใหม่ขออภัย ปาดแล้ว V อ่า นี้หัวเรื่องนะครับ ปาดแล้วก็ลองเลือกหัวเรื่องก่อน มีไหม ภาษาไทยสวยๆ อันเนี้ย เยอะแยะนะครับภาษาไทย อยู่ที่เครื่องเรานะครับ หดขาไปแล้วก็ซูมตรงนี้ ซูมเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับหรือว่าจะใช้ตัว T แล้วก็ เลือกขนาดก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย พิมพ์ก็ได้อะ เงี้ย แล้วก็วางนะอันนี้ head ละ head ใหญ่ไปก็ลดเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าลดเปอร์เซ็นต์ปึ๊บ ดิวไม่รับซาอุกลางแผนดึง โม เดอะบอยปีหน้าอ่ะ หดหน่อย เนี่ย ถ้าเนี่ยลอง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  อ่ะ อย่างเงี้ย อ่ะหดเข้ามา ถ้า ขามันเป็นแบบนี้ก็ Ctrl A ลากทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้ครับปรับ ปรับหน่อยให้มันน้อยๆหน่อย อันนี้ เห็นไหมครับขามันตึงๆนี่วาง เพื่ออาจจะงงนะผมมันชำจนผม ชำนาญแล้วอะ อ่ะ อย่างตัวหนังสือเนี่ยก็ อาจจะปาดนะครับแล้วก็เลือกสีเลือกอะไรได้นะครับ เลือกสีเลือกอะไรได้นะครับ สีแดงใช่ป่ะ แล้วก็มีเส้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเห็นไหมตรงเนี้ยตรง layer ตรงนี้ เลือกด้านล่างเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นดำเห็นไหมมันก็จะเป็นเส้นดำแบบนี้นะครับ ถ้ามันยังยึกยือยึกยือแบบนี้อยู่ก็เลือกตรงนี้ครับ สามารถปรับค่า นู่นนี่นั่นได้นะครับลองเล่นดูนะครับ ไม่หายไปแล้ว เนี่ย ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ย เออสีไม่สวยเลยอะสีเหลืองไหม Yellow อย่าลืมเลือก layer ให้ถูกนะครับ layer ฟอนต์ให้ถูกเนี่ย เป็นเป็นฟอนต์ที่ฟอนต์ไม่สวยเลยว่ะ จิ้มก่อนแล้วก็ตัว T แล้วก็เลือกฟอนต์ ลองปรับดู เอออันนี้สวย Ctrl A นะครับตรงนี้มัน lead ตรงช่องไฟมันน้อยไปอาจจะต้องปรับ อย่างเงี้ย อ่ะ สองบรรทัด เนี่ย ง่ายๆนะครับ ลองดูเพื่อนๆไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก ผมทำทุกวันอะ อ่านี่คร่าวๆนะครับ คร่าวๆคร่าวๆเราเผื่อตัดตกข้างบนข้างล่างแล้วไง มันก็เลยแบบว่าสวยงามนะครับ เนี่ยมันจะประมาณนี้แหละ การจัดหน้า อันนี้เป็นสองคอลัมน์นะครับ อาจจะต้องแบบใช้โบหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับ จริงๆมันก็มีเรื่องของการ ตั้งเลขหน้านะครับ อะไรอีกนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ เพื่อนๆลองแล้วก็ถ้าสมมุติจะ new หน้าสองใช่ไหมก็กด ไปที่ตัวนี้ครับ ตัวด้านข้างเนี่ย มันจะเป็นคำสั่ง เนี่ย เพจนะครับ กระดาษนะลองเพิ่มปุ๊บปุ๊บเห็นไหม หน้าสองหน้าสามมาแล้วเห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมันจะเรียงแบบทีละหน้านะครับ ถ้าเราอยากได้ซ้ายขวาเราก็ต้องไปที่ ไฟล์แล้วก็ Doc Setup นะครับ แล้วก็เลือกเป็น เดี๋ยวนะ อ่ะตัวนี้ครับตัวนี้ครับ เลือกเป็นเพจตัวนี้ปุ๊บนี่มันก็จะเป็นหน้า A B เป็นแบบ ขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับอ่า โอเคนะ A A เนี่ยตัวนี้ครับตัวนี้ครับผมสำเนียงผมอ่านไม่ถูกว่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วก็เซฟใช่ไหม สมมติเซฟแค่นี้อ่ะก็ลบหน้าอื่นทิ้ง ติ๊กติ๊กแล้วก็ delete ตรงนี้ถังขยะนะครับ อ่ะมีหน้าเดียวเสร็จ ได้แล้ว พอแล้วขี้เกียจแล้วก็เซฟนะครับ เซฟก็คือเซฟงานเก็บไว้นะมันก็จะเป็นไฟล์ InDesign แต่ว่า ถ้าจะ Export นะครับ Export กับตรงนี้ เป็น พี ดี เอฟ ก็สามารถอ่ะเดี๋ยวเซฟให้ดูสมมุติเอาไว้ใน Desktop แล้วก็ เซฟตามนี้เลยนะแล้วตรงนี้เลือกได้ครับเป็น พี ดี เอฟ อยู่แล้วนะครับ กดเซฟนะครับ มาแล้วก็ให้ตั้งค่า เพื่อนเลือกเป็น นี่ก็ได้ครับง่ายๆนะครับ ลองเลือกเป็นแบบ High ก็ได้อะง่ายๆ ง่ายๆก่อนลองลองเล่นแบบนี้ก่อนมันมีการตั้งค่าที่แบบหลากหลายนะครับ แล้วก็ลองเอาหน้าเดียวแล้วก็ Export เดี๋ยวมาดูงานกันนะครับ งานอยู่ไหน อ่าเดี๋ยวเปิดละ มายัง แป๊บนะครับกำลังเปิดมันบอกให้เปิดใน Microsoft Edge นี่ไงมาแล้วเป็น พี ดี เอฟ ได้แล้วเห็นไหม <laughs> แจ๋วเลยอันนี้ พี ดี เอฟ นะครับเอาไปแก้ได้อันนี้เปิดใน ใน Microsoft Edge นะครับ จบ อ่ะ ลองเล่นดูครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ YouTube ของผมนะครับ ไว้จะมาสอนอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ อี พี ศูนย์อยู่นี่นะครับ ฝากไลค์นะครับ ฝากแชร์ มีสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ เอ่อ มี Super Thanks อยู่ที่ใต้คลิปทุกอันเลยนะครับ แล้วก็ฝากนี่ YouTube Short รีวิวสินค้าที่ผมใช้เองนะครับ ถ้าอยากตามรอยก็เรียนเชิญนะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อได้ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีพวกสมัครบัตรเครดิต ประกันรถยนต์ออนไลน์ อุปกรณ์ไอทีออนไลน์ แล้วก็แบรนด์สินค้าชั้นนำออนไลน์มีเยอะนะครับ อยากได้ตัวไหนลองเลือกกดดูนะครับ ผมก็ได้ค่าขนมจากลิงก์ที่เพื่อนๆกดนั่นแหละนะครับ ไป จบดีกว่าครับ ใครทำได้ก็ยินดีด้วยนะ ลองหัดดูนะครับ InDesign นะครับ สวัสดีครับ